ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาท บรมนาถพระราชินีศรีสยาม พระเกียรติก้องส่องล่าสง่างาม เทิดพระนามสุธิดาราชินีไทย ทะเสด็จเคียงคู่ภูบดินทร์ สยามมินจักรีศรีสมัย พระวชิระเกล้าคุ้มอาณาประชาไทย สุขกายใจใต้บารมีจักรีวงศ์ ทรงอารักขาภูวนัย ในทุกที่ เปรียมภักดีรับสนองราชประสงค์ การทหารงานแผ่นดินสินเสริมส่ง ยั่งยืนยงคงอยู่คู่โลกา วันที่สามมิถุนายนมงคลดิถี เฉลิมพระชนเฉลิมพระบารมีศรีสง่า เฉลิมพระเกียรติพระราชินีศรีนครา ตำรวจตระเวนชายแดนน้อมใจกายถวายพระพร ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมข้าพระพุทธเจ้าพลตำรวจตรีกิติศักดิ์ปลาทองผู้บังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคสองพร้อมด้วยคณะข้าราชการตำรวจตระเวนชายแดนภาคสอง